สวัสดีครับครับผมนาย
สวัสดีครับ
PATTARAPEE ตั้งพงศ์ครับ
ครับและผมนายเอกลักษณ์นาสำลิดพวกเรามาจากคณะ
ศิลปกรรมศาสตร์ครับ
ศิลปกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับ
ขอนแก่น
อ้าวพวกเราวันนี้ก็มาทำลงพื้นที่อะไรนะพ่อใหญ่พี่
ทำปี่ข้าวนะครับ ที่ใช้ ชาวนาครับ ทำข้าวเนี่ยแหละครับ ใช้ เขาเรียกว่า ไหนยืมหน่อยยืมหน่อยใครก็ได้
โอ้พวกเรา
นี่เจอแล้ว
ดีใจมากครับวันนี้ได้มาลงพื้นที่
นี่นะครับ นี่นะครับ เราจะมาทำเป็นปี่นะครับ เอ้ยผู้ใดเป้าเปลี่ยนวะ มาลอง
เอาลองครับ
ครับลองครับ นี่ครับเอาเดี๋ยวเราอย่าเพิ่งไปครับ
เอา
ความเป็นมาของปี่ข้าวครับเราให้เขาฟังครับ
เป็นมา เดินสังเขปเดินสังเขป
เออสังเกตอะไรก็ได้
ก็เว
ไอ้มองกล้องมึง
ลาคนชาวนาเขามาเกี่ยวข้าวมาทำอะไรอย่างเงี้ยครับมาเกี่ยวข้าว ก็เวลาพักกินข้าวก็ จะเป็น ความคิดของผู้ใหญ่เด็ก ๆ ครับเขาจะหาทำอะไรแบบให้มันมีเสียงก็เลยลองเอาต้นข้าวมาทำดู ก็ ตัดออกมาแล้วก็ มาทำ แบบที่เห็นนี่ครับ แบบจะเอา ต้นข้าวเล็ก ๆ ไปบุนหมุนหมุนหมุนให้ไอ้ขาวๆข้างในมันนะครับขาวๆข้างในมันนะ ให้มันออก ถ้ามันไม่ออกมันจะเป่าไม่ดัง แล้วเขาก็จะมาบีบตรงระหว่าง ตรงข้อมันนะครับ แล้วก็จะทำออกมาอย่างนี้ครับ
อ๋อมันจะเป็นแฉกมันจะเป็น
อ๋อ
มันจะ
แฉก
เป็น
เป็นแฉก
จะให้มันเป็นแตกๆตรงนี้ใช่ไหมตรงนี้แตกๆ
ใช่ครับ แล้วเราก็ทำให้มัน เข้ากันนิดนึงแล้วก็เป่า
อืม อ๋อ
อ๋อเป่าด้านในเป่าด้านใน
ครับเป่าข้างในครับ
เกือบไม่ดังแล้วมาแล้ว
ประมาณนี้นะครับ
มาดูเพื่อนๆครับ
ไป
สมาชิกวันนี้ครับ สมาชิกครับ แนะนำตัวครับ
เฮ้ยใส่บอกใส่บอกหน่อย
เขาบอกครับต้องบอกหน่อยให้เขารู้หน่อยให้เขาเห็นหน้าจำหน้าไม่ได้นี่
ผมอานนท์ประสาทครับผม
ให้ดังง่ายดีครับตัวอ้วนครับตัวใหญ่ครับเจ้าของพื้นที่ครับ
อันนี้เหล็กแป๊บครับ
ผมผมไม่กิจชินบุตรครับเดี๋ยวครับเดี๋ยวครับอันนี้ครับสูงไหมครับสูงไหมทำอะไรไม่รู้ครับดูครับดูครับทำอะไรไม่รู้ครับ มุกสุดครับมุกสุดคนต่อไปครับใส่หมวกกันน็อกสีน้ำเงินหันหลังโชว์หน้าหน่อยมาขินจากกิ้งแก๊สนะครับ
สวัสดีครับ กำลังตั้งใจทำอยู่ครับ
มาขินแจ็คกิ้งแก๊สชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับ
ชื่อ ป๊อกกี้ครับ
ไม่ชื่อจริงครับ
สิงห์ทองทองคนทานะครับ ยังไงก็อย่าคะแนนผมอย่าตกหล่นนะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ปีนะครับปีนะครับปีของผมปีของผมนะครับ
นี่ครับมาจาก
ต่อไปเป็นช่างแบงค์คาบูอาก
หนองเรือนะครับ
ครับชื่อพิทยาชาคันครับ
ไม่ลอยไปทำเล็กครับ
เดี๋ยวยางมันอีเข้า
ผู้ใดว่าดูนี่
ที่ตอนแนะนำตัวกัน
ครับผมเล็กปั้นสวัสดีครับผมนายวิทยวัฒน์นาใจคงนะครับ136-0ครับ
ได้เราไปถ่าย
วันนี้มาหาปียังไม่ได้นะครับมันแห้งหมดแล้วครับ
ประมาณว่าแบบ
นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปหาคุณตา
คุณตาสอนครับ
คุณตาสอนเจ้าของนา
สอนนะครับที่เจ้าของนาเป็นพื้นที่ตรงนี้ครับ
ไป
ไปกันเลยครับ
ตามมาเลยตามมาเลยครับ
วันนี้เปลี่ยนภาษา
หยุดก่อนหยุดก่อน
ต่อไปนี้เฮาสิได้มาพ้อกับคุณตาสอนกับยายปันเจ้าของนาเนาะครับว่ามาสัมภาษณ์เพิ่นว่าวิธีเฮ็ดจังไดเฮ็ดหน้าใดเนาะครับตามผมมาเลยครับ นี่ครับเพิ่นนั่งอยู่นี่นะครับเอาหมู่เฮาสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บัดนี้เนาะครับ
ให้เต็มที่
ผมสอบถามคุณตาเนาะครับปีอันเขานี่เพิ่น นิยมเฮ็ดนาใดครับชาวนาเฮ็ดนาใดครับคุณตาครับ
ต้นนาต้นนาหนาว
ต้นหนาหนาวเนาะครับเนาะ
หนาวต้นนาหนาว หลังจากเกี่ยวเขาแล้ว
หลังจากเกี่ยวเขาแล้ว บัดนี้มีวิธีเฮ็ดจังไดเนาะครับคุณตาครับ
เดี๋ยว ตัดเป็นป่องไม้ป่องหนึง ประมาณสัก10 เส้น
ตัดมา
ยองเสร็จแล้วกับเป่ากับปูด เป่าออกไป
หาใหม่ไม่แย่หู้ให้มันลุง
อ๋อ
แย่เข้าไปมันจะ
ฝุ่นออก
ฝุ่นอยู่หันนะเนี่ยปูนนั่นออก
อ๋อครับ
มันไปจับข้อหันนี่
จับข้อหันนะครับขั้นตอนต่อไปนะครับ
ได้พอดีแล้วก็เฮ็ดจังซี่
อ๋อ
แล้วก็เป่า
เฮ้ยคือว่าดัง
โอเคเย้
เปล่าตา
แห้ง
คนตาพี่หมูกว่า
ตัวผมแล้ว
เอาดังมา
ดังมาแล้วนั่นน่ะ
เอามาดังลูกกันอันนี้มันบ่ดัง
นี่
คือทางนี้เลยครับ
โอ้
ของแท้ต้องเท่
บ้างไหมครับ
ได้กินไม่ได้กับเป้าให้ลูกให้หลานไปจังสิลูกหลานนี่
เอาประวัติดูประวัติ
เฮ็ดจังซี่ล่ะ
ประวัตินี่มีมาโดนไปครับตา
เขาเฮ็ดดนบ่ครับตานี่
โอ้ยตั้งแต่บรรพบุรุษไปแล้ว
โอ้แต่ตาน้อยๆเขาเจ้าก็เฮ็ดมันตัวครับ
เฮ็ดมาแต่ตากันน้อยก็เฮ็ด
แบบเป้าอ่ะ
เฮ็ดเหรียญย่าม
พ่อกับแม่กับพ่อกับแม่เฮ็ดให้เป่า แต่น้อย
ครับครับ เฮ็ดเป้าเหรียญ
ประวัติมาจากไสบ่รู้จักเราก็ได้เกิดบ่ทัน
พญาเฒ่าพญาบ้านไหมลูกเอาเฮ็ดให้ลูกกับพระท่านไหมลูกหลายคนไหม
โอ้หลายคนสมัย
หลายคนเป่าสิละ
คนเนาะครับ
เออ
มีการลำผมกัน
เฮ็ดออกให้ลูกพระท่านนี่ล่ะเป่าพูดแข่งกันนี่
ยัง
มันก็บ่มีแนวที่ถามนะตาเอ้ยบัดนี้
นี่ล่ะเป่าจังซี่ล่ะลูก
ก็
คันมันเฮ็ดเป็นเพลงนี่เฮ็ดบ่ได้บ่มีเป็นเพลง
โตโนดบ่ได้เฮ็ดเป้าเล่นหัว
แต่เป่าเล่นจังซี่
เป่าเล่นเป่าหัวจ้ะครับคือเขาคุยนี่ล่ะ
คันเฮ็ดโตโนดมันบ่ได้มันบ่ครับตาสิได้บอกอาจารย์เพิ่น
บ่ได้ดอกมันบ่ได้ดอก
แต่ว่า
เขาจะไล่บ่ถึกนะ
แต่ว่าเป่าพูดออกจังซี่ลูกหล่ะ
เป่าเล่นเป่าหัวซื่อ
เฮ็ด พอคุยน่ะพอคุยก็ เฮ็ดตู้เฮ็ดบ่ได้ดอก
ครับผม ว่าวันนี้ก็รบกวนเวลามาพอสมควรแล้วนะครับก็จะขอขอบคุณตากับยายเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ
มีความสุขเจริญด้วยกันลูกหลาน
พี่
ครับว่าเดี๋ยวเราก็มาดูวิธีการทำปี่กันเลย
ครับอ่ะ
รู้สึกว่าปี่จะทำได้สองแบบนะเอา
อันนี้นี่
เชิญนะครับ
นี่ดูกัน
ดูเลยครับ
ดูอันแรกก่อนครับ อันนี้ของทางชัยภูมิฮะนี่เห็นไหมนี่เห็นไหม
นกเจ้านะฮะ
มันทำเป็น
อันนี้ทางบ้านนกเจ้าว่า
อ๋อมันจะเป็นลิ้นนะ
เป็นลิ้น
ลิ้นนะไม่ใช่เป็นลิ้นครับ
แล้วแบบทำได้อีกแบบหนึ่งฮะนี่จะเป็นแบบ
ทางขอนแก่น
ครับ
นี่เป็น
อันนี้เป็นทางต้นตำรับน้ำพองฮะ
อันนี้มันจะเป็นลิ้นขึ้นมาอย่างนี้ครับ
อันนี้ชัยภูมิครับ
เป่าแล้วเสียงเหมือนเดิมเหมือนกัน
ขึ้นมาอย่างนี้ครับ
ไหนลองเป่าดิครับ
นี่ลองเป่าดิ
ใส่โน้ตนะครับใส่โน้ตด้วย เป่าเลยเป่าเลย
เป่าใส่โน้ต
เดี๋ยวผมเป่าใส่โน้ตให้
เดี๋ยวครับฟังกันครับฟังครับฟังมีโน้ตครับ
เอา อ้าวผิดพลาดทางเทคนิคนะครับขออภัย
ครับใจเย็นครับ
เอาอีกเพลงนึงครับ
เดี๋ยวตากล้องอยากให้ตากล้องเป่าหน่อยครับ
ตากล้องเป่าหน่อยนะ
ตอนนั้นไหนด้านนี้บอก
ตากล้อง
เอา
ไม่ได้ไอ้
เป่าแล้วเป่าค่อยๆ ตีลิ้นมันก่อนนะตีลิ้นมันออก ดีด
กระแทกลิ้นนะฮะ
ตับตับตับ
อย่าทำให้มันหักนะครับถ้าหักปุ๊บมันจะทำมัน
อมกันทุกคนครับวงนี้ครับ
อมกันทุกคนครับ
โอเคครับได้การแล้วครับ ให้มันดังตับ
เป่าค่อย
ๆนี่เมื่อการบากลิ้นคอกันชัยภูมินะครับนี่ครับเฮ็ดไปยังเสียพ่อแม่พี่น้อง ตับ
บ่ดังบัดนี้ไง
เอาหามึงเสีย เลย
เสียงใหญ่
เสียงเบสเสียงเบส เสียงแซกโซโฟน
แล้วแบบที่สองมันจะทำงี้ครับถ้ามันจะเป็นอย่างนี้เราก็จะบีบตรงนี้ให้มันแตก บีบตรงนี้ให้มันแตกเลยนะครับให้มันแตกเป็นหลายๆแฉก
แตกเลยเหรอครับ
ครับ
สบายไหม
แล้วพอมันแตกแล้วทีนี้เราก็ค่อยๆกดลงให้มันเป็น งออย่างนี้ครับ ให้มันเป็นลักษณะอย่างนี้ครับ แบบนี้มันจะเอาไว้ใช้เวลาที่เราไม่มีอะไรตัดนะครับ มันจะใช้ได้ แล้วเราก็ทำให้มันเนียบๆแล้วก็
รวมวงเลยรวมวงเลย ครับเดี๋ยวเราก็มาดูวิธีการเล่นรวมกันเลยอีกสักหน่อยครับ ครับ
นะครับต่อไปเป็นลายบรรเลงของปี่ข้าวนะครับ ข้างหลังเตรียมพร้อมหรือยังพร้อมไหมพร้อมไหม เอาเลยนะเอาเลยนะ3 4
ต่อไปจะเป็นเพลงอะไรครับ
เนี่ยมาเข้ามาใกล้
รู้สึกว่าหน้าแต่ละคน
ครับพวกเราต้องขอขอบคุณอาจารย์ดร สุรพล
เนสุศิลป์นะครับ ซึ่งท่านได้ทำให้เรารู้จักนี่นะครับยืมหน่อยครับ ปี่นะครับ ปี่รวงข้าวครับ
ฟางข้าว
ปี่ฟางข้าวครับ นี่แหละ เป็นการเล่นของชาวนานะครับ สมัยเมื่อก่อนที่มาเกี่ยวข้าวก็เจ้าไม่มีอะไรเล่นนะ พระเจ้าก็เลยเอานี้มาทำเล่นแล้วก็มาเป่า ครับนี่แหละครับประมาณนี้แหละครับ ไม่มีอะไรมากมายครับ
ครับดังคำเก่าที่ว่าชนใดไม่มีดนตรีการในสันดานเป็นคนชอบกลนะครับผมก็ขอ จบวิธีการ นำเสนอเพียงแค่นี้ครับ
ครับ ขอบคุณครับ
ครับ
สวัสดีครับ มันพอ
เอายาวยาวยาว
มันหักแล้ว ดังเราอะ
ไปแล้ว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 